ผมพันโทวัฒนศักดิ์แสงสี ตำแหน่งนายทหารตรวจสอบจัดมาตรฐานบินกรมบินครับเป็นหน้าที่เป็นผู้บังคับอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ สิบเจ็ด ที่เห็นด้านหลังนะครับสำหรับอากาศยานที่เห็นนะครับเป็นอากาศยานใช้งานทั่วไปแบบ สิบเจ็ด นะครับประเทศผู้ผลิตก็คือสหพันธรัฐรัสเซียครับเป็นอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพบกนะครับกำลังแรงม้าของเขามีถึง สี่พันสี่ร้อย แรงม้าครับสามารถยกน้ำหนักได้ถึง สี่ ตันนะครับปัจจุบันเนี่ยที่เราประกอบชุดมาเป็นการดับไฟป่าเนี่ยเราประกอบด้วยตะกร้าตักน้ำนะครับดับไฟป่าเนี่ยก็คือเป็น บี bucket สามารถบรรจุน้ำได้ถึง ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ลิตร แต่เรารัดไว้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามพันเจ็ดร้อย ลิตรครับ อันนี้สามารถบินได้เร็วนะครับ เข้าพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อถึงที่หมายแล้วเราก็จะประกอบเป็นชุดดับไฟป่าครับ เข้าพื้นที่เลย แต่ส่วนประกอบของอีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังพลครับ กำลังพลของของเราเนี่ยจัดเตรียมตอนนำทางเพื่อทำการสำรวจแหล่งน้ำนะครับ ต้องมีความลึกแหล่งน้ำอย่างน้อยที่สุดนี่คือ สองเมตรห้าสิบถึงสามเมตรนะครับ และเป็นพื้นที่น้ำนิ่งและสะอาดครับ ก็คือต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของนักบินในการตักเลยครับสำหรับ เอ็ม สิบเจ็ด นี่มีแบบเดียวนะครับ เป็นตะกร้าตักน้ำครับ ก็ต้อง เนื่องจากเขามีขนาดใหญ่นะครับ และระบบเนี่ยเป็น single rotor เพราะฉะนั้นต้องมีพื้นที่มากกว่า เค เอ สามสิบสอง ครับ คือตัว เอ็ม ไอ สิบเจ็ด เนี่ยต้องมีความแม่นยำค่อนข้างสูง เนื่องจากนักบินเนี่ยเพื่อตักน้ำแล้วเนี่ยครับ ความยากในการตักน้ำเนี่ยมีหลายประการนะครับ เป็นพื้นที่ท้องน้ำติดโคลนหรือเปล่า คุณภาพน้ำเป็นยังไง ได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปทิ้งเนี่ยเราสามารถทิ้งได้เพียงครั้งเดียว ถ้าพลาดเป้าหมายจะต้องกลับมาตักใหม่ เพราะฉะนั้นนักบินจะต้องมีความแม่นยำในเป้าหมายค่อนข้างสูง แต่เราจะหลีกเลี่ยงการทิ้งไปบนไฟเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปกติเราจะต้องกำจัดสามเหลี่ยมแห่งไฟ คือความร้อนเชื้อเพลิงและอากาศนะครับ ถ้าเราทิ้งลงไปบนไฟเนี่ยจะเกิดลูกไฟลูกลูกเล็ก ๆ กระเด็นไปทั่วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งสกัดแนวไฟครับ เมื่อไฟไหม้ไปถึงบริเวณที่มีความชื้น ไฟก็จะดับนะครับ เป็นอย่างนี้ครับทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด เนี่ยทิ้งไม่โดนไฟเลยไม่ใช่นะครับ นักบินต้องการจงใจเพื่อจะสกัดไฟครับสำหรับอีกภารกิจหนึ่งคือเปิดช่องทางให้ชุดปฏิบัติทางภาคพื้นเนี่ยเข้าถึงที่หมายในการตบไฟ นะครับ ส่วนใหญ่ในการปฏิบัติในการดับไฟป่าเนี่ยครับจะเกิดจากคนเท่านั้นนะครับ คนเท่านั้นนะครับที่จะเข้าไปดับได้สนิท อากาศยานเนี่ยเพียงช่วยบรรเทาหรือเปิดช่องทางให้เข้าไปเท่านั้นครับตัว เอ็ม สิบเจ็ด เนี่ยตัวน้ำมีมวลครับหนึ่งซีซีหนักหนึ่งกรัม น้ำหนึ่งลิตรหนักหนึ่งกิโล เพราะฉะนั้นนักบินจะต้องประมาณการนะครับ ไม่ทิ้งใส่สิ่งปลูกสร้าง บุคคลที่มีชีวิตสิ่งของมีค่า เมื่อน้ำตกไปแล้วเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายต่อภาคพื้นได้ นักบินต้องตระหนักอยู่ในกฎของสามเรื่องนะครับหนึ่งคือ safety ครับคือความปลอดภัยสองคือ success ความสำเร็จนะครับ อันที่สามคือไม่มีปัญหาครับติดตามมาครับ นักบินต้องตระหนักความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งครับในงานทุกครั้งที่ปฏิบัติหน้าที่ในการเผชิญเหตุนะครับ สำหรับประชาชนไว้ใจได้นะครับ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด นะครับจากกองพันบินที่ สี่สิบเอ็ด นะครับโดยการนำของผู้บัญชาการศูนย์บินทหารบกนะครับ ท่านกำชับมานะครับว่าให้ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด เนี่ยพิทักษ์รักษาชีวิตและสิ่งมีค่าทรัพยากรนะครับให้ได้นะผมแล้วก็คณะที่มานะครับ ก็จะปฏิญาณนะครับว่าจะช่วยเหลือนะประชาชนนะครับของภาคเหนือทั้งหมดนะครับ ที่ประสบเหตุนะครับไฟป่านะครับ เมื่อมีเหตุแจ้งมาครับผมพร้อมปฏิบัติ สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับที่ฟังผมอยู่นะครับขอความกรุณาครับอย่าเผาเลยครับถ้าเผานี่ มันลามไปทั่วครับนะครับเนื่องจากจะเกิดมลพิษต่อตัวท่านเองและครอบครัวแล้วนะครับมันอาจจะลามไปที่อื่นนะครับทำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรมีค่าของเราและก็สิ้นเปลืองนะครับชั่วโมงนะครับแล้วก็งบประมาณของชาติด้วยครับฝากไว้ครับก่อคิดก่อนเผานะครับ